ค่ะคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ยังอยู่ที่สอช้างชนะฟาร์ม เอส ซี บาร์ สองสอช้างชนะฟาร์มอำเภอนาไอตำบลนาสมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะคะของฟาร์มที่นี่นะคะอย่างที่น้องเอิร์ธบอกว่าเราจะมีแปลงปล่อยของเราซึ่งเราจะต้องปล่อยทุกๆวันใช่ไหมคะน้องเอิร์ธคะ
ลพบุรี ใช่ครับชุดชุดนี้เป็นทุกทุกวันเลยครับ
อ่าในในกลุ่มแรกที่เข้ามาเนี่ย
ชุด ชุดนี้จะเป็นเอ่องัวที่หย่านม
ค่ะ
แล้วก็เป็นงัวประกวดด้วย
ค่ะ
เราก็จะแบ่งมาไว้อยู่โซนนี้โซนโรงเรือนตรงนี้แล้วก็แปลงปล่อยจะอยู่ตรงนี้
อ๋อเปิดข้างหลังมาเลยเปิดข้างหลังจากตรงนี้มาแล้วก็ปล่อยลงตรงนี้เลยอ๋อทุกๆวันเราก็ต้องมีการปล่อยไหมคะปล่อยลงแปลงทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ ได้เลยครับลงแปลงได้เลย ใช่ครับ ปล่อยครับทั้งงัวงัวประกวดผมก็จะปล่อยอยู่ในโซนนี้ทั้งนั้นเลย
อืมให้เขาแทะเล็มทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะอยู่ในในสนามเอ้ยอยู่ในแปลงหญ้านี้กี่ชั่วโมงคะ
อ่าถ้าเป็นงัวที่หย่านมที่ไม่ใช่งัวประกวดจะอยู่ อ่าแปดโมงถึงบ่ายสอง
อ่าแปดโมงถึงบ่ายสอง
ครับอย่างโซนโซน
คือให้เขาแทะเล็มอย่างนี้เลย
ใช่ครับอย่างโซนประกวดผมก็ปล่อยแค่วันละสามชั่วโมง
อ๋อให้เขาได้ออกมาออกกำลังกาย
คือให้เขา ใช่ครับได้ผ่อนคลายด้วยออกกำลังกายด้วย
อ่าอย่างวัวตัวนี้อ่าอย่างวัวตัวนี้เลยตัวนี้พันธุกรรม
งัวตัวนี้เป็นลูกเบอร์ เบอร์แคสครับ
เบียร์แคสเบอร์แคสใช่ไหมคะ
ครับสายแม่เป็นงัวอ่าเป็นของเฮียกบทีเอสครับ
อืมสวยมากตัวนี้ผ่านการประกวดอะไรมาบ้างไหมคะตัวนี้
อ่าผ่านผ่านมาแล้วครับ
อ่า
ได้ที่ได้ที่ได้ที่หนึ่งในคลาส
โอ้โหในที่หนึ่งในคลาส
ในคลาส แต่ตอนนี้รอรอตอนนี้ทำท้องอยู่ก็ผสมไปแล้วก็ผ่านรอบแล้วครับ
ค่ะผสมกับพ่อไหนคะตัวนี้
อ่าผสมกับบูมเมอร์ไปครับ
อ๋อใส่บูมเมอร์ไปเพื่อจะไป
บูมเมอร์ ปรับโครงสร้าง
ปรับโครงสร้าง
อยากได้โครงสร้างครับ
อ๋อ ได้โครงสร้างที่
ให้มัน
ที่
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใช่ครับ
สูงขึ้นใหญ่ขึ้นอ๋อเพราะว่าตัวนี้ ตัว
เป็นเฟรมเล็ก
เฟรมเล็กอยู่
แต่เนื้อเยอะ
แต่
เฟรมเล็กแต่เนื้อเยอะครับ
แต่ไม่ค่อยสูงเนาะ
ใช่ครับเป็นเฟรมเล็กเลยครับ
แต่ตัวเขาดูค่ะบั้นท้ายนะคะคือความใหญ่นี่คือเต็มที่มีเคยมีลูกมาหรือยังคะตัวนี้
ตัวนี้ยังครับยังครับ
อ๋อเป็นวัวสาวเลยเหรอคะ
งัวสาวครับ
อ๋อ นี่นะคะก็มาลุ้นกันอันนี้ผสมไปนานหรือยังเอ่ย
อ่า คือน่าจะผ่านผ่านผ่านรอบเพราะรอบแรกเนี่ยครับ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะไอ้จับมัน
เพิ่งผสมไปครับ
อ๋อเพิ่งผสมไป
ใช่ครับ
ดูนะคะ อ้วนใหญ่หนามากหนึ่งในนั้นก็คือต้องมาเดินแล้วก็กินหญ้าอย่างนี้ทุกๆวันนะคะอย่างที่น้องเอิร์ธบอกว่าแปลงหญ้าของที่นี่เป็นแพงโกล่าเยอะมากเนาะเออเนาะดูนะคะท่านผู้ชมโอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
โอ้เอาบอกจุดเด่นของวัวตัวนี้หน่อยค่ะ
คือ โอ้กล้ามเนื้อเลยครับ <laughs> ใช่ครับกล้ามเนื้อเลยแล้วก็
กล้ามเนื้อนะคะอย่างที่ไม่ต้องพูดเลยเนาะมองเห็นด้วยตาเปล่า
มีความลึกแล้วก็มีแผ่นหลังที่กว้างครับ
อืม ดูนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็มี
อ่า
ข้อขาที่แข็งแรง
อืมนี่คือความโดดเด่นของแม่วัวตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือยังไม่สูงพอโครงสร้างยังไม่สูงพอ
โครงสร้างครับระบบโครงสร้าง
ยังไม่ยังไม่สูงแต่ความหนาลึกนี่คือได้แล้ว
ใช่ จะได้แล้วครับ
โอ้โหอันนี้อายุเท่าไหร่คะตัวนี้
อายุอยู่ยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนเหรอคะนี่
ใช่ครับ
โอ้ ยี่สิบเอ็ด เดือนวัวตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด เดือนท่านผู้ชมคะเราดูค่ะ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวตำบลนาสมอำเภอนาไออำเภอชัยบาดาลก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงๆได้นะคะเยี่ยมชม
ครับ
ที่ เอส ซี Bar ได้นะคะเดี๋ยวจะแปะคลิปเอ้ยแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเพื่อจะ ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มเนาะเข้ามาก่อนนะคะเพราะว่าทุกทุกครั้งที่เข้ามาจะต้องมีการทำความสะอาดก่อนเข้ามาอยู่แล้วเนาะเพื่อป้องกัน
ครับยินดีเลยครับ ใช่ครับ
โรคที่จะมากับผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะท่านผู้ชมคะนะคะท่านผู้ชมยินดีน้องเอิร์ธยินดีนะคะที่จะให้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะพร้อมกับให้คำแนะนำเนาะ
ครับ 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 ยินดีครับ อืม ครับ
การเลี้ยงวัวนะคะที่ประสบการณ์ที่ เอส ซี Bar เลี้ยงมาหลายหลายสิบปีเลยเนาะ
ครับ หลายสิบปีครับ <chuckles>
หลายสิบปีหลายสิบปีเลยนะคะซึ่งหันมาเลี้ยง
ครับ
วัว
ครับ
เป็นอาชีพ
ครับ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพหลักเนาะเป็นอาชีพ
<chuckles>
อาชีพหนึ่งนะคะในในการทำนะคะอย่างอย่างอย่างที่
ครับ
เอส ซี Bar อย่างน้องเอิร์ธเลี้ยงเลี้ยงทุกวันนี้
ครับ
มีคนเข้ามาดูมีเยี่ยมชมเยอะไหมคะ
เยอะครับ เยอะครับเยอะ
โอ้มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเยอะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วขายไปแต่ละปียอดขายแต่ละปี คิดคิดว่ามันมันโอเคไหมกับอาชีพโอเคมาก
โอเคครับ โอเคเลยครับ ยอดขายโอเคครับ <chuckles>
ยอดขายโอเคมากเลยใช่ไหมคะเออแล้วก็ต้นทุนการเลี้ยงอ่าการเลี้ยงของที่นี่มีมีการเลี้ยงมีเทคนิคการเลี้ยงยังไง
ใช่ครับ <chuckles> อ่า ของผมก็จะ จะทำแปลงหญ้าเป็นเพงโกล่า แล้วก็อัดก้อนครับ
ค่ะ
เป็นเพงโกล่าอัดก้อนอัดแห้ง
ค่ะ
มาสต็อกไว้ที่โกดัง เราก็จะมีโกดังอยู่ คือมันก็จะช่วยลดต้นทุนเราด้วย
อ๋อ อ๋อคือเอาหญ้าแลกเนื้อ
ใช่ หญ้าแยกเนื้อ
อ่าการเลี้ยงง่ายๆแต่การจัดการฟาร์มก็มีส่วนใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ครับ มีส่วนครับ
อ่าที่นี่มีการจัดการฟาร์มยังไงในการทำกิจกรรมในหนึ่งวันของการเลี้ยงวัวของที่นี่
ก็คือเราก็จะแบ่งโซนอย่าง โซนคอกบนโซนแม่พันธุ์เนี่ยครับ
ค่ะ
คือช่วงเช้าเนี่ยก็ ก็จะเสริมอาหารนิดหน่อย
อ่าค่ะ
เสริมอาหาร แล้วก็สายๆก็จะปล่อยลงแปลง
อ๋อ
ปล่อยลงแปลงให้ ให้เขาเดิน
ค่ะ ค่ะ
พอตก ตกช่วงเย็นเนี่ย ตกช่วงเย็นเนี่ย ก็จะมีอาหารเสริมอีกครับ
อื
ช่วงที่เอาเข้าคอกแล้วก็มีอาหารเสริมอีก
ม
แล้วก็จะมีพออาหารเสริมเสร็จแล้วก็จะมีหญ้าเพงโกล่า
ค่ะ ค่ะ
ที่เราไปช็อปมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะเสริมให้เขาไป
โอ้
ใช่ครับ
ทุกๆวันแค่นี้เอง
ทุกวันก็อย่างนี้เองครับ
อ่าส่วนการอ่าเรื่องเรื่องเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวัคซีนเราก็ทำครับ วัคซีนเราทำ
อ่า
ทำอย่างวัคซีนลัมปีเราก็งัวแรกคลอดมาเจ็ดวันเราทำเลย
อืมเจ็ดวันทำเลย
ลัมปีนะครับ แล้วก็วัคซีน
ค่ะ
อ่า วัคซีน ปากเท้าเปื่อย
ค่ะ
ปากเท้าเปื่อยเราก็จะทำทุกๆหกเดือน
อืมที่นี่จะทำเป็นระบบ
ทำทุกๆหกเดือน ใช่ครับ
อ๋อเพื่อจัดการฟาร์มเพราะว่าฟาร์มของเราค่อนข้างจะมีวัวค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ห้าสิบแม่พันธุ์ห้าสิบตัวทั้งหมดเนาะ
ห้าสิบตัวทั้งหมด
อ่าก็ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่รวมที่อ่าแบ่งปันพันธุกรรมไปให้กับเกษตรกรท่านอื่นเนาะ
เยอะ ใช่ครับ ใช่
ด้วยแต่แต่ละปีนี่ขายขายประมาณไปถึงยี่สิบตัวต่อปีไหมคะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ของที่นี่
ไม่ถึงเพราะว่าปีนี้พี่กำนัน
ไม่ถึง
แกจะเก็บงัว จะเก็บงัวไว้ทำเป็นแม่พันธุ์เพราะว่าช่วงนี้แม่พันธุ์ก็บางตัวก็อายุเยอะ
อ๋อ อ๋อ เป็นเป็นแม่พันธุ์ทดแทน
ใช่ครับ
เราจะมาทดแทน
ใช่ครับเอาไว้เก็บแม่พันธุ์ทดแทนใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในฟาร์มดังของเมืองไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึง เอส ซี Bar สอช้างชนะฟาร์ม เชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยดูคลิปคุณแหม่มก็หรือว่าดูสื่อจากอย่างอื่นเนาะ ก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาววัวนะคะ และก็ใครมีปัญหาอะไรเนาะก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะคะ
ครับ ยินดีครับ ครับ
และก็การทำปศุสัตว์มีคำแนะนำนะคะ จากน้องเอิร์ธแล้วก็พี่กำนันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ที่จะพร้อมดูแลให้คำแนะนำนะปรึกษาเรื่องวัวหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมวัวเนาะ
ครับ ครับ
ก็สามารถก็เข้ามาชมได้เลยนะคะสนใจแบ่งปันพันธุกรรมเราก็มีเหมือนกัน
ได้ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเบาๆท่านผู้ชมค่ะพามาชมแปลงหญ้า
<chuckles>
ซึ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าของที่นี่มีเนื้อที่เยอะมาก
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะที่นี่
ไม่ใช่ครับมีแล้วก็มีอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ
โอ้โหกี่ไร่คะที่นั่นน้องเอิร์ธ
อีกที่หนึ่ง ที่นั่นอยู่ประมาณหกสิบไร่
โอ้หกสิบไร่คือปลูกแพงโกล่าทั้งหมดเลย
เป็นของลาดทั้งหมดเลย
โอ้ แล้วอัดแห้ง
อัดแห้งครับ
อ๋อ ไว้ขายด้วย ไว้ ไว้ใช้ในฟาร์มด้วย
เอ่อก็มีจำหน่ายด้วยแล้วก็เอาไว้ไว้ทานเองเอาไว้ให้
เออไว้จัดการโอ้
ที่ฟาร์มด้วยใช่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เพื่อลดต้นทุนเนาะน้องเอิร์ธคะ
ใช่ครับ
ก็คือหญ้าสำคัญ
หญ้าสำคัญสุดแล้วครับ
สำคัญสุดแล้วเนาะเออ
ใช่ครับ
ถ้ามีหญ้าอย่างอื่นก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปหนักตรงนั้น
มีครับ
หนักมาตรงที่หญ้าเลยนะคะ
ใช่ครับ หญ้า
หญ้านี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะ ฝากติดตาม เอส ซี Bar มีอะไรจะพูดถึงชาววัวไหมคะ
ครับ ก็อยากให้เกษตรกรเลี้ยงงัวครับ
ค่ะ
<chuckles>
หันมาเลี้ยงวัว
หันมาเลี้ยงงัวกันเพื่อพัฒนาพันธุกรรมของเราให้ก้าวไปไกลกว่านี้ครับ
ค่ะ อ้าว นะคะ
เลี้ยงให้มีความสุขครับเลี้ยงให้มีความสุข <chuckles>
นี่ก็ เลี้ยงให้มีความสุขเนาะ <laughs> อย่า อย่าไปคิดถึงในเรื่องธุรกิจเยอะเราเราต้องคิดถึงความสุขด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วเราจะมีความสุขกับการทำของเราถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นคำ คำแนะนำดีๆนะคะ จากน้องเอิร์ธที่ฝากถึงชาววัวที่ กำลังจะหาอาชีพนะอยากมาเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลัก
ครับ ใช่ครับ
น่าจะได้เนาะน้องเอิร์ธเนาะ
ได้ครับ
นะคะก็ลองใครสนใจพันธุกรรมดีๆก็มาดูที่นี่ได้หรือจะไปของคนอื่นก็ไม่ได้ก็ไม่ว่าเนาะเออแต่ถ้าสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะแต่อยากให้ชาววัวหันมาเลี้ยงวัวอย่างมีความสุข
ครับ ได้ได้เลยครับ ได้ครับ อ่า ใช่ครับ
นะคะนะท่านผู้ชมค่ะนะคะฝากติดตาม เอส ซี Bar นะคะ เอส ซี Bar สอช้างชนะฟาร์มตำบลนาสมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะเดี๋ยวในอนาคตอีกสักไม่นานนะคะเราก็จะกลับมาเยี่ยมอีกถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาแวบนึงนะคะก็จะมาแวะถ่ายคลิปดีๆอัปเดตฟาร์ม
ครับ
เอส ซี Bar ของเราให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธนะคะที่ให้โอกาสช่องชัดเจนเนาะได้มาถ่ายทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะนะคะท่านผู้ชมค่ะฝากติดตามช่องชัดเจนแล้วก็ฝากติดตามสอช้างชนะฟาร์มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ